อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บทที่อ่าบทที่ห้าเนาะเรื่องงานอดิเรกนะคะ งานอดิเรกเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าตัวนี้นะคะก็คือบทที่ห้าเนาะเรื่องของงานอดิเรกนะคะ แล้วทีนี้เอ่อตัวจีนในในใบงานเราตัวนี้มันผิดเนาะนะคะ ก็ไม่เป็นไรอ่ะทีนี้มาดู อันนี้สอนห้องเมื่อกี้ไปละอ่าโอเคนะคะ ขึ้นบทที่ห้าเนาะก็คืองานอดิเรกนะคะ แล้วทีนี้การที่เราจะถามว่าคุณชอบทำอะไรนะคะ ก็คือนี้喜欢做什么นะคะนี้喜欢做什么ซึ่งคำนี้เราเรียนมาแล้วนะคะคำนี้ก็จะแปลว่าชอบนะคะ ชอบ ส่วนคำนี้ก็คือจั่วนะคะ แปลว่าทำนะ ทีนี้อันสุดท้าย什么ก็คือ什么ก็คืออะไรนะคะอืมอ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูที่คำศัพท์นะคะคำศัพท์เนาะจะมีอยู่ทั้งหมด สิบแปด คำนะคะอ่ะคำแรกเราน่าจะได้อยู่แล้วนะคะ ก็คือคำว่า喜欢นะคะ喜欢ก็คือชอบนะคะ ต่อไปคำที่สองจั่วจั่วนะคะ แปลว่าทำเนาะ ต่อไปคำที่สาม什么什么แปลว่าอะไรนะคะ ต่อไปคำที่สี่学习学习ก็คือเรียนหนังสือนะคะ คำที่ห้า听音乐听音乐นะคะ ก็คือฟังเพลงนะคะ ซึ่งคำว่าทิ้งคำนี้เนาะคำว่าทิ้งคำนี้นะคะ แปลว่าฟังนะคะ ทิ้งคำนี้แปลว่าฟังเนาะ ก็คือฟังเพลงนะคะ ต่อไปคำที่หกก็คือช่างเกอช่างเกอก็คือร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงก็คือช่างเกอต่อไปคำที่เจ็ดก็คือข่านเตี้ยนชื่อข่านเตี้ยนชื่อนะคะ แปลว่าดูทีวีนะคะ ว่าดูโทรทัศน์นะคะ ซึ่งคำว่าข่านตัวนี้นะคะ แปลว่าดูเนาะคำว่าข่านตัวนี้แปลว่าดูนะคะ ก็คือข่านเตี้ยนชื่อก็คือดูโทรทัศน์นั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่แปดอ่านหนังสือก็คือตูชูตูชูนะคะ ก็คืออ่านหนังสือนะคะ ต่อไปคำที่เก้า旅游旅旅游นะคะ旅游ก็คือท่องเที่ยวนะคะ ต่อไปตัวนี้คำที่สิบเนาะงานอดิเรก ทุกคนก็คงมันจะคิดว่าเป็นงานอดิเรกก็ไม่ใช่เนาะแต่น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะชอบกันนะคะ ก็คือการนอนเนาะนอนหลับก็คือ睡觉睡觉นะคะ ก็คือนอนหลับนะคะ ต่อไปคำที่สิบเอ็ดก็คือเล่นเกมผู้ชายเราส่วนใหญ่เนาะหรือไม่ก็ผู้หญิงด้วยแหละนะคะ ก็มีส่วนในการชอบเล่นเกมด้วยเหมือนกันเนาะก็คือเล่นเกมก็คือ玩游戏นะคะ玩游戏ก็คือเล่นเกมนะคะ ต่อไปทำอาหารก็คือจั่วฟาดจั่วฟาดก็คือทำอาหารนั่นเองนะคะ ต่อไปเล่นกีตาร์ก็คือต้านจีทาต้านจีทานะคะ ก็คือเล่นกีตาร์นะคะ ต่อไปเตะฟุตบอลเนาะในใบงานเนาะมันอาจจะพิมพ์ผิดนะคะ ดังนั้นให้ทุกคนลบสระเอออกหนึ่งตัวนะคะ ลบสระเอออกก็ได้เป็นเตะฟุตบอลแล้วนะคะอ่าซึ่งคำว่าเตะฟุตบอลก็คือที่จูฉิวที่จูฉิวนะคะ ก็คือเตะฟุตบอลนะคะ ต่อไปว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำก็คือโยโย่โยโยนะคะ ก็คือว่ายน้ำต่อไปคำที่สิบหกยื่นต้งนะคะยื่นต้งก็คือกีฬานะคะยื่นต้งก็คือกีฬาเนาะต่อไปคำที่สิบเจ็ดนะคะก็คือ画画วาดรูปนะคะ画画วาดรูปเนาะต่อไปคำสุดท้ายนะคะ เต้นก็คือเที่ยวอูเที่ยวอูนะคะ เต้นเนาะอ่าทีนี้ครบแล้วนะคะคำศัพท์ทั้งสิบแปดคำเนาะเดี๋ยวครูจะทบทวนให้เราอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะ喜欢喜欢做做什么什么学习学习听音乐听音乐唱歌唱歌看电视看电视读书读书旅游旅游睡觉睡觉玩游戏玩游戏做饭做饭弹吉他弹吉他踢足球踢足球。
游泳游泳运动运动画画画画跳舞跳舞อ่ะโอเคนะคะ จบแล้วเนาะทั้งหมดคำศัพท์ สิบแปด คำนะคะ ดังนั้นให้พวกเราทุกคนนะคะ ไปเขียนคำศัพท์ลงในใบงานหรือใครที่จดเนาะก็ไปจดใส่สมุดให้เรียบร้อย ฟังจากคลิปที่ครูอ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็ให้เราไปจดใส่ในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดเนาะเดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้พวกเราในอาทิตย์หน้านะคะ โอเค ถ้าใครไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปจดคำศัพท์ลงในสมุดให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราค่อยมาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย